สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพัฒน์ วงศ์ทศครับ ชื่อเล่นชื่อนายครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมครับผม ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนผมดำรงตำแหน่งเป็นคณะคณะกรรมการของสาขาครับทำกิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นงานเบื้องหลังครับผมจะเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ช่วยอาจารย์เรื่องระบบเครื่องเสียง ของสาขาครับ แล้วก็มีงานของตัวตัวมหาวิทยาลัยด้วยครับผมเคยได้เป็นผู้ช่วยโค้ชครับ เอา นักฟุตซอลหญิงไปแข่งที่สุวรรณภูมิเกมด้วยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ อาจารย์สุปกรณ์นะครับ หัวหน้าสาขาสาขาการจัดการนะครับ ที่ได้เล็งเห็นความสามารถของผม แล้วก็ ความตั้งใจที่ผมได้มอบให้สาขานะครับผม ที่ได้ทำงานช่วยสาขาไป ตลอดครับ อย่างแรกผมจะแบ่งเป็นสัดส่วนครับ ส่วนแรกหนึ่งจะเก็บไว้จ่ายในส่วนของค่าเทอม ส่วนที่สองจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อลดภาระของผู้ปกครอง ส่วนที่สามก็จะเก็บไว้ตัดชุดคุยครับ เพราะปีสุดท้ายแล้วจะจบแล้วครับผม ก็ถ้าจะฝากถึงก็อันดับแรกนะครับ ผมขอ ขอบคุณทางคณะแล้วท่านคณบดีนะครับ ที่ได้มอบทุนการศึกษาให้ พวกผมนะครับขอบคุณครับ อย่างอื่นก็จะฝากถึงน้องๆที่เป็นคณะกรรมการอยู่ตอนนี้นะครับ บอกว่า งานที่เราทำทุกวันนี้เหมือนเป็นการฝึกฝนตัวเอง เพื่อเพิ่มความรับผิดชอบ เพื่อเพิ่มความรับผิดชอบแล้วก็ การการจัดการเวลาตัวเองนะครับ เพื่อให้ดูดูแลตัวเองว่าเรามีหน้าที่นี้หนึ่งเรียนสองงานในสาขาสามมันจะเป็นงานที่บ้านหรืองานที่เราไปทำพาร์ทไทม์ว่าให้เรารู้จักว่า เราสามารถจัดการเรื่องเวลาจัดการเรื่องส่วนตัวความรับผิดชอบเรามีมากแค่ไหนครับ เป็นการฝึกฝนตัวเอง ตอนทั้งที่อยู่ในของส่วนมหามหาลัยแล้วก็ใน part ของบริษัทครับผม ครับผมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่จบม หก หรือจบปวสครับ เรามีทั้งหลักสูตร สี่ ปีและเทียบโอนนะครับ ให้น้องๆมาศึกษาของคณะบริหารได้นะครับ เพราะว่าบริหารธุรกิจไม่ใช่แค่ ธุรกิจทั่วไป น้องอาจจะได้ทำงานอื่นๆ เช่นน้องจบบัญชีมาน้องอาจจะทำในส่วนของราชการก็ได้ครับ อย่างพี่อุตสาหกรรมพี่ก็จะเข้าเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม ครับผมแล้วก็คณะบริหารเป็นคณะที่เรียนไม่ยากครับ สบายๆ ไหลลื่นตลอด แล้วก็อยากให้น้องๆเข้ามาครับ มาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องด้วยกันเข้ามาที่นี่นะครับ